ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กันกับเต็นท์รถประพบยิ่งรวยเต็นท์รถมือ2ขายรถด้วยความใจนะครับวันนี้มาแนะนำครับกระบะตอนเดียวหัวเดียวนะครับคันนี้สวยครับนะตู้ทึบมาเรียบร้อยหมดแล้วตัวนี้เป็นตัวปี 2010 นะครับเครื่อง 2.5 นะเป็นตัว common rail แล้วนะครับเครื่องแน่นๆนิ่งๆครับนะคัสซุงคัสซีสวยครับสีสันโดยรวมแล้วตัวรถผมถือว่าโอเคครับกับรถในสภาพใช้งานนี้ผมถือว่าเอาไปใช้งานได้เลยครับแล้วตัวรถโดดเด่นนะสีสันเงานะครับมาเริ่มดูกันเลยครับตั้งแต่ฝากระโปรงก่อนเลยนะครับปากฝากระโปรงสวยนะครับเงางามนะสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับของรถใช้งานเป็นธรรมดาครับแก้มสวยประตูสวยนะครับแล้วก็กระบะหลังสวยครับนะครับสีและกุงแลกเกอร์ยังเงางามอยู่นะครับแล้วก็เป็นตัวตู้ทึบนะนี่ครับมาเดี๋ยวเปิดตู้ทึบให้ดูนะครับกระบะหลังโอเคกระบะหลังจะมีรอยหน่อยนึงรอยบุบหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเปิดตู้ทึบให้ดูครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะเราจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับอยู่ที่ไหนก็มีไฟแนนซ์ไปจัดให้กับท่านนะสำหรับคันนี้จัดได้นะครับ ปิดครับ นี่ครับเปิดให้เห็นหมดนะครับว่าเป็นยังไงนะแป๊บนึงนะโอเคนี่ครับ โอเค ตู้ทึบนะนี่ครับสวยๆครับไม่ต้องไปใส่ตู้แล้วนะครับใครจะไปวิ่งงานนะคันนี้ผมบอกได้เลยคุ้มครับนะครับสีสันผมบอกเลยเงางามมากๆครับกระบะสวยครับประตูสวยครับแก้มสวยครับถือว่าโอเคมากๆล้อแม็กมีมาพร้อมหมดนะครับแล้วก็คันนี้นะผมบอกเพื่อนๆครับภายในงดงามมากครับนะตัวเบาะเบิบไม่ขาดเนี่ยครับดูดิ สวยงามมากอะนะครับนี่ครับงดงามมากๆครับดูภายในดิโอ้พวงมาลัยใหม่มุบปุ๊บเลยคอนโซลหน้าเห็นไหมครับสวยๆเลยครับนะครับจอเรือนไมล์ งดงามมากครับคุณดูเบาะนะแล้วตัวหัวเดี่ยวตัวนี้ในปรับเบาะนอนได้อีกนะลงไปนอนได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นคนขับกับคนนั่งผมบอกได้เลยครับคุณจะไปทุกของเดินทางไกลสบายครับไม่เมื่อยล้านะครับบางรุ่นก็ขยับไม่ได้นะติดนะครับก็จะทำให้เวลาเรานั่งก็เหมือนกับตัวตรงนะแต่คันนี้ปรับนอนได้ยังมีช่องว่างนะครับให้ปรับนอนได้อีกนะโอเคมาเดินดูภาษีเป็นปี68นะครับ สวยๆเลยอ่ะคันนี้แผงข้างผมบอกได้เลยครับสภาพใหม่กิฟเลยใหม่มากมาพร้อมลำโพงด้วยนี่ครับดูดิครับ สวยมากอ่ะนะครับใครกำลังมองหาอยู่นะเป็นอีกหนึ่งคันครับนะครับใครต้องการเอาไปวิ่งงานนะครับหรือเอาไปทุกของนะ สบายๆครับกับคันนี้นะครับก็แนะนำอีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัว ISUZU นะครับหัวเดี่ยวนะปี 2010 เครื่อง 2.5 นะครับ common rail นะโอเคนะครับใครสนใจไงก็เดี๋ยวต่อผ่านทางน้องเซลได้นะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันครับสวัสดีครับ